พิ่งหายจากโควิดโคใจมาเข้าบ้าน AF มาเป็นไงบ้าง
คุณก็ DM มาหาฉันนะ
แม่แม่มองตรงนิดนึงค่ะแม่
แม่มอง ตรงกลางนิดนึง
โอเค
แม่แม่คุยเล่นกันเองแม่สัมภาษณ์อยู่
แม่
ลืมตัว
อ่ะแม่เป็นไงบ้างแม่เข้าบ้าน AF แม่
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะ คือจริงๆต้องบอกว่าในฐานะคนที่เคยติดโควิดมาล่าสุดเนี่ย
เออ
ก็คือรอบนี้เป็นโอมิครอนนะคะ
อืม
ก็จริงๆก็อยู่ hospital ประมาณ 5 วัน แล้วก็มากลับมากักตัวต่อที่บ้านอีก 5 วัน
เอออาการตอนนั้นเป็นไงบ้างแม่
ก็ หญิงอะเจอผู้ติดเชื้อวันที่ 11 มกราค่ะ แล้วก็เจอจากกองถ่ายละคร แล้วก็ประมาณ 13 14อะเริ่มมีอาการ คันคอเหมือนเราแบบจะป่วยอะเหมือนแบบ
เออ
มีไซๆที่คอเริ่มคัน แล้วก็เริ่มไอ
เออ
แล้วพอวันศุกร์ก็เริ่มมีไข้ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันเสาร์ก็เลยตัดสินใจน่าจะแจ็คพอตแล้วแหละ มงลง คิดว่ามงลงแล้วแหละ ก็เลยไปตรวจ PCR ได้ผลวันอาทิตย์ว่าใช่
คือตอนนั้นที่ติด
ก็เลยเก็บกระเป๋าเลย
ที่แบบว่าไปแบบใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนี่คือเพราะว่าไปถ่ายทำไปทำงานหรือยังไงพี่หญิง
ถ่ายละครใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆหญิงอะค่อนข้างดูแลตัวเองแบบหนักมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆตั้งแต่มีโควิดมา2 ปีหญิงก็ไม่เคยแบบว่ามงลงเนาะ แต่ว่ารอบนี้คือมันติดง่ายจริงๆ
อืม
คือในเขาเรียกว่านักแสดงที่ติดคนแรกเนี่ยค่ะกับหญิงเนี่ยแทบจะไม่มีซีนที่ต้องคุยกันเลย
อืม
ใช่แต่ว่ามันมี moment ของการนั่งพักในห้องเดียวกัน
อืม
แล้วก็มีแอร์ที่มันเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแมสสำคัญมาก เพราะว่า
พี่หญิงอย่างช่วงเวลาที่เราดูแลตัวเองอยู่ที่ hospital เราทำยังไงบ้างมีวิธีการยังไงบ้าง
ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะมีเวลาคือด้วยยาฟาวิมันต้องกินทุก 12 ชั่วโมงอะนะคะก็จะตั้งนาฬิกาว่าหญิงจะกินทุ่มหนึ่งกับ7
อืม
โมงเช้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตื่นมาก็นั่งทอดอารมณ์สักนิดนึง
อ่าบิวก่อน
บิวก่อนแล้วก็ออกกำลังกายเพราะว่าคุณหมอเขาก็จะแบบให้เดินในห้องประมาณ 6 นาที แต่เราก็ weight training ไปเลยแล้วก็
อืม hardcore นะคะแม่
bodyweight ไปเลย ใช่วันแรก ๆ ก็แบบทานอะไรไม่ค่อยลงเหมือนแบบทานอะไรก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะกับการออกกำลังกายแบบ
ความรู้สึก ความรู้สึกตอนนั้นนะคะก็แค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยแบบแค่รู้สึกว่าหอบหายใจแรงขึ้น หมายถึงว่าหายใจเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปแบบสัก2-3 วันเราเริ่มชินเราก็รู้สึกเออมันก็โอเคมันก็ไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าการไป hospital ข้อดีเลยคือเขาจะมีนางพยาบาลมาคอยตรวจเลือดเราวันเว้นวัน แล้วก็เราจะได้ตรวจปอดก็คือจะมีรถเอ็กซเรย์แล้วก็ทุกคนก็จะได้ลงไปเป็นช่วงเวลา
อืม
แล้วเราก็ได้คุยกับหมอทุกวัน เราคุยกับหมอเยอะมาก แล้วก็ได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างในช่วงเวลาแบบ5 วันนั้นแบบเยอะเลย
พี่หญิงอะ
จริงๆมีภาวะเครียดไหมครับพี่หญิง
อืม
วันแรกเครียดอะวันแรกร้องไห้ <laughs> ว่า
ร้องไห้เลยเหรอ
คือความรู้สึกเราไม่เคยเป็นอะแล้วตอนที่ไป hospital คือมันเหมือนเราลงจากรถ แล้วเราก็ต้องลากกระเป๋าไปแล้วคือไม่มีใครอยู่กับเราแบบไม่มีคนมาต้อนรับว่าเออเชิญไปห้องนี้คือไม่มีเลยนะคะ
อืม
คือเขาจะมี paper ให้เขียนแล้วก็สุดท้ายนี่อาหารเช้าคุณหญิงนะคะเขาจะส่งมาในไลน์ใช่ แล้วก็หญิงก็โอเคก็หยิบข้าวไปกระป๋องกระเป๋าก็ลากขึ้นไปเองคือทุกอย่างเราทำด้วยตัวเองแล้วมัน
อืม
มัน depress อ่ะมันหดหู่อ่ะมันเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราเป็นอะไรเราป่วยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันที่2ที่3เราเริ่มเห็นว่าแบบ
อืมอืม
อ๋อห้องข้างๆก็มีคนอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนแบบเราเริ่มมองกระจกไปเห็นว่าโอ้
อ่า
ห้องนี้ออกมากินข้าวเหมือนกันแบบมันก็จะเป็นกระจกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่า ค่ะ
เออเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้น
อย่างตอนที่พี่หญิงต้องรับยาฟาวิเนี่ยมันมีอาการอะไรไหมคะพี่หญิงแบบว่าที่มันเป็น side effect กับร่างกายเรา
คืนแรกหญิงอันนี้เป็นเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ side effect คือคืนแรกหญิงนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่า เราไม่เคยกินยาแบบ9เม็ด
อืม
แบบมันเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะแล้วถ้าเราเป็นอะไรไปตอนกลางคืนเราจะเป็นยังไงใครจะมาช่วยเราทันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทานไปได้สัก3วันอาการมันดีอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคือวันแรกหญิงยังแบบแทบจะไอตลอดเวลาเลยแล้วก็พอวันที่3ช่วงที่รับยาได้ถึงวันที่3อาการไอมันน้อยลงแล้วก็เรารู้สึกสบายตัวมากขึ้นอาการปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็น้อยลง
ค่ะ อืม อืม ก็ดีขึ้นอืม
พี่หญิงกลัว
พอหายแล้วมันมีเอฟเฟกต์ยังไง
กลัวแบบ
ลองโควิด
บ้าง
ลองโควิด
พี่หญิงหลายหลายคนเป็นมีอะไรบ้างผมร่วงหรืออะไรคุณแม่
มีใช่ของหญิงยังไม่ร่วงค่ะ <laughs> ตอนแรกเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมันจะมีโควิดแบบผมร่วงด้วยนะแบบใครที่ทานฟาวิอะไรเงี้ยแต่ว่าของหญิงเป็นฟาวิญี่ปุ่นเราจะเห็นแบบมีโลโก้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
มีเรื่องของไอ คือไวรัสโควิดโอมิครอนนะคะ มันจะไปทำลายหลอดลมเนี่ยอย่างเวลาหญิงพูดก็ยังจะรู้สึกได้ว่าแบบยังไม่ได้เต็มเสียงใช่มันจะมีความระคายคอแต่ว่ามันไม่ได้คัน ก็ต้องค่อยๆให้มันแข็งแรงขึ้นเองคือหมอบอกมันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเองซึ่งปกติอ่ะหญิงเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
อืม
แล้วแค่กินไอติมหรือกินน้ำเย็นๆไปสักครึ่งแก้วอย่างเงี้ยหญิงก็ไอแล้วดังนั้นหมอเขาเลยบอกก็เลี่ยงทุกอย่างที่เราเคยแบบมีอาการอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะหนักขึ้นก็เรื่องพวกขนมหรือครีมหรืออะไรเงี้ยก็ให้หยุดกินไปเลย
อ่ะตอนนี้หายแล้วพี่ตุลดูแลไงบ้าง
แต่ไม่ได้มีผลต่อการร้องเพลงใช่ไหมพี่
ก็เนี่ยกลัวมากแต่ว่าก็ตะบี้ตะบันร้องอยู่ค่ะทุกวันนี้ <laughs> พยายามอยู่บ้านแล้วก็ร้องเพลงแต่ว่าก็ทำได้ยังทำได้ปกติ
ไม่เหนื่อยไม่มีของพี่หญิงไม่ได้มีเป็นเคสลงปอดเลยด้วยเนาะอยู่แค่ตรงคอ
ไม่ได้ลงปอดก็ออกมาก็วิ่งเลย ออกมาจากที่กักตัวต่อที่บ้านใช่ไหมคะแล้วหญิงก็ออกมาก็วิ่งลองวิ่ง5โลตอนวิ่งไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อืม
แต่พี่ตุลคือรอดหวุดหวิดเลยใช่ไหม
พี่ตุลดูแลไงบ้างคะ
งงมาก
งงที่พี่ตูนรอด
คือหญิงอะถ่ายละครไม่ได้ใกล้ชิดกับนักแสดง
อืม
หญิงติดแต่พี่ตุลเนี่ยอยู่ในวันที่หญิงพีคสุดคือไอจามมีเสมหะคือทุกอย่างเลยอะ
อืม
ไม่ติด
อยู่บนเตียงเดียวกันนอนเตียงเดียวกัน
ไม่ติดแหมทำลึก
อ่า
ไม่อยู่ด้วยกันไง
เรานี่เป็น
ครอบครัวเดียวกัน
จิตใจเราเนี่ยเราจิตใจเรา ใช่ค่ะก็แต่เขาไม่ติดตอนแรกก็ลุ้น
อ่ะ
ค่ะ
มากว่าอยากให้เขาติดเป็นมาอยู่เป็นเพื่อนเหมือนกัน
จะได้ไม่เป็นเพื่อนกันเหงา
จะได้มีเพื่อนใช่ค่ะ
คำถามต่อไปนั่นแหละค่ะคำถามต่อไป
งั้นถามเลยก็ หลายคนก็มองว่าดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้น
อ่ะ มีน้องไหม มีข่าวดีไหมพี่หญิง
มีข่าวดีหรือเปล่า
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
อ่า
ณตอนนี้ที่ตรวจนะคะยังไม่มี <laughs> ไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆก็ยังทำงานยังมีละครที่ยังต้องถ่ายอยู่อะไรเงี้ยค่ะยังไม่มี
มี plan ไหมมี plan จะ
ยังไม่ plan แต่งก่อนตอนนี้
อ่า
plan แต่งให้ได้ก่อน
เราลืมไปเลยเนอะ
ก็ใช่นึกว่าแต่งไปแล้วยังไม่ได้มีการฉลอง
ยังไม่ฉลอง ไม่ใช่
ไปแล้ว
ถามนึกว่าแต่งแล้ว
ใช่ป่ะนึกว่าแต่งแล้วยังไม่ได้รดน้ำสังยังไม่ได้ความแบบว่าอวยพรจากผู้ใหญ่เลยก็เดี๋ยวประมาณพฤษภาค่ะ
อะไรคือมัน
อ่ามีข่าวดี
คริสต์มาสที่เลิกแต่ง
เดี๋ยวจะเชิญอีกทีหนึ่ง
อ่
เออ
อันนี้
า
คือวางแผนออกมาหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่จริงๆก็เป็น plan ที่เราแบบ มันยากมากเลยช่วงนี้ว่าดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ได้แล้วเราต้องมาพลิกเกมมาเป็นแบบเช้ากลางวันไหมเพราะตอนแรกเราก็อยากให้ after party เพราะว่าเพื่อนๆเรา
อ่า
เพื่อนๆเรา เพื่อนเราไม่ใช่สายแบบ
เพื่อนเราก็เป็นสายเมาๆอะเนาะ
ไม่ใช่สาย ไม่ใช่เป็นสายแบบจิบชา high tea นะ
เออ
เราก็แบบเกรงใจเพื่อนเรานิดนึง
เออ
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
ได
ต้องปรับงานไหม้
ค่ะ
้
คะแบบจากธีมที่เป็น
ค่ะ
เออรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดิสนีย์ที่วางไว้
ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าคงไม่ได้มาแบบว่ายกปราสาทมาวางอะไรขนาดนั้นคือเราแค่เอาแบบกิมมิคเสียงดนตรีหรือว่า mood and tone ของสีหรือว่า inspiration เรื่องของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
มีเตรียมการแสดงไว้บ้างยังคะ
จำกัดคนไหมคะพี่หญิง
จำกัดจำกัดใช่ค่ะก็ตาม
อืม สักกี่คน
นั้นเลยจริงๆโรงแรมเขาก็ให้ถึงประมาณแบบ400 500แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็กังวลถึงความปลอดภัยของทุกคนอะนะคะแต่ก็คงตรวจมีตรวจ
เออ
ATK หน้างานแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เคยติดมาแล้ว ATK มันไม่พอจริง
ผ่านประสบการณ์อืม จริง
อ่ะแม่เตรียมการแสดงไว้บ้างยังคะ
เออหลายคนลุ้นค่ะมันจะต้องมีนะคะ
อะไรเลย
2004
งาน
มันจะต้อง
comeback ไหม
นี้ จีนี่จ๋าต้องลงแน่เรางานเนี้ย
เออ
ๆเราอะอยากเห็นกัน
เออ อยากจะเข้าไปเต้นด้วย
อ่า
จะได้เห็น
เดี๋ยวเจอเป็นทีมนักข่าวเขาไปเต้นละ
ก็ ตอนนี้คิดว่าเจนนี่กำลังดู plan ว่าจะมาให้ทัน
อ่า
ค่ะแล้วก็
มีลุ้น
คนที่เหลืออยู่อยู่แล้วอะไม่ต้องห่วงว่ามาอยู่แล้วค่ะก็
ค่ะ ก็คือลุ้นพี่เจนนี่อย่างเดียวว่าจะบินมาได้ไหมเนาะ
ใช่ใช่แต่เจนเขาโอ้โห boost ไปแบบสุดปังแล้วอะค่ะเขาอยู่นู่นเขาก็แบบว่ามาได้แหละ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อินเสิร์ตจ้า
พี่หญิงอินเสิร์ตก่อน
นะคะ